ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมา เอ่อ สอนวิธีการใช้งานนะครับผมที่ชาร์จแบตแบบหนีบนะครับผมก็ จากการที่ลูกค้านะครับได้กล้องไปแล้ว ก็สงสัยว่าไอ้เจ้าเนี่ย มันใช้งานกันยังไงนะครับ ก็ ไอ้ตัวนี้นะครับก็เป็นที่ชาร์จแบตแบบหนีบครับผม ขา ซ้ายกับขาขวาเนี่ยครับเพื่อที่จะเอาไปแตะ ขั้วบวกกับขั้วลบของ ตัวแบตเตอรี่นะครับ ตัวแบตเตอรี่เองก็จะมี นะครับ ขั้วบวกขั้วลบนะครับบอกเราวิธีการก็คือ จะมีสองขาแบบนี้นะครับเขี้ยวซ้ายเขี้ยวขวานะครับ จิ้มไปที่ ขั้วบวกกับขั้วลบนะครับเขาจะมีบอกอยู่ แล้วเราก็ หนีบเข้าไปแบบนี้ ไฟขึ้นแบบนี้แสดงว่าตัวแบตเนี่ยยังมีไฟอยู่นะครับ ก็ยังมีแบตเตอรี่เก็บอยู่จากนั้นเราก็ ทำการอ้า ปักขึ้นมาแบบนี้ครับเรา ครับผม ก็ สำหรับถ้าเสียบไปแล้วนะครับ ไฟไม่แดงนะครับแบบนี้ครับผม ก็ แสดงว่าขั้วสัมผัสเนี่ย ไม่ถูกนะครับที่เป็นทองเหลืองเราก็สามารถปรับขานะครับ เนี่ยครับ ขยับได้นะฮะเราลองดันแบตเข้าดู นะ อันนี้ก็คือ ถูกขั้วนะครับก็คือขั้วลบกับขั้วบวก ขั้วลบจะอยู่ทางซ้ายนะครับขั้วบวกจะอยู่ทางขวาจากนั้นลองเสียบดูครับ ทำการชาร์จ ไฟขึ้นแบบนี้แสดงว่า เครื่องเนี่ยกำลังชาร์จแบตให้เราอยู่ครับผม ก็รอจนกว่าไฟจะหยุดกระพริบนะครับ สำหรับแบบที่หนึ่งนะครับผมต่อไปเราไปดูแบบที่สองกันครับ ครับอันนี้ก็จะเป็น ที่ชาร์จแบตแบบที่สองนะครับ ทีนี้ไอ้ตัวตัวเนี้ยก็จะสามารถเลื่อน อันนี้ได้เหมือนกันฮะแต่วิธีการปรับก็จะเป็นคนละแบบ ตัวนี้ก็จะมี ตัวบอกกำลังไฟนะครับที่ยังคงมีแบตอยู่กี่ขีดนะฮะเดี๋ยวจะทดสอบให้ดูครับผม แล้วเราก็เอาแบตเข้าไปแบบนี้ ปึ๊บ ถ้าไม่ตรงอย่างนี้นะครับก็ขยับขั้วหาครับผม มาครับ หนีบเข้าไปครับ นี้เครื่องก็จะเช็คว่าแบตยังมีไฟอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม แล้วก็ ขั้วบวกจะอยู่ทางซ้ายเหมือนกับเครื่องที่แล้วนะ เอ้ยขั้วลบจะอยู่ทางซ้ายนะครับขั้วบวกจะอยู่ทางขวา <coughs> ขออภัยครับ แล้วก็ เมื่อมีไฟขึ้นแบบนี้แล้วนะครับเราก็ทำการ ชาร์จแบตครับผมก็เสียบเข้าไป แบบนี้ครับ ถ้าชาร์จเข้านะฮะตัว แอล อี ดี ตรงนี้นะฮะ นะครับจะทำการวิ่งขึ้นนะฮะ นี่ก็แสดง สถานะว่ากำลังชาร์จอยู่ครับผมเมื่อแบตเตอรี่เต็มแล้วนะครับไฟจะหยุดกระพริบ แล้วสถานะแบตก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ก็ ถ้าลูกค้า มีข้อสงสัยหรือสอบถาม ก็สามารถคอมเมนต์สอบถามกันมาได้เลยนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆนะครับมีข้อสงสัยอะไรก็สามารถ ดี เอ็ม มาที่ Ig camera film b นะผมก็เป็นร้านของ เราเองนะครับ ก็สามารถ inbox เข้ามาสอบถามได้เลยครับผมยังไงก็ ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ